สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Don't Get Rich ซึ่งเป็น map ที่เราจะต้องหนีจากพี่เกเร ผมขอเรียกพี่เขาว่าพี่เก เชี่ย ออกตอนนี้ทันไหมหาเนื้อให้ครบ 15 อันเราก็จะออกไปเล่น map อื่นที่ไม่ใช่ map นี้ได้แล้ว เย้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 งั้นไปเริ่มคลิปกันเลย โอเคแล้วไม่น่ามีอะไรยาก ตอนนี้ iPad ก็ได้ข่าวมาว่าใกล้เสร็จแล้วก็ดีใจจะได้มีเสียงดนตรีเสียงเอฟเฟกต์ฮาๆสักที อยากตัดคลิปเยอะๆว่ะ ผมยังจำคอมเมนต์น้องคนหนึ่งที่บอกว่าพี่ act เสียงทำไมได้อยู่เลย คือนี่คือเสียง act เหรอ ถ้าเสียง act ได้แค่นี้นะ อย่า act เลยทุเรศ <laughs> ท่านผู้ชมหน้าใหม่ที่ไม่รู้นะครับ คือช่องของเราเนี่ยมี Discord เอาไว้คุยเล่นเล่นเกมด้วยกันเนาะออกคลิปด้วยกัน ถ้าสนใจเนี่ยก็กดไปที่ไปดูหน้าโปรไฟล์ปุ๊บนะดูหน้าโปรไฟล์เสร็จแล้วก็กดที่ชุมชน ก็จะเห็นว่าผมโพสต์ไปอยู่เดี๋ยวไปเปลี่ยนลิงก์ให้เนาะเดี๋ยวไปอัปเดตลิงก์ให้นะครับ มาจอยๆกันได้เลย
ผมเจอเนื้อแล้ว อร่อย
กูว่ากูไม่ปกติ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอเนื้ออีกแล้ว Baby I'm feeling you tonight จ้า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  like just like animal animal like animal
เจอเนื้ออีกแล้ว
ยังไม่เจอพี่เกเรเลยโผล่มาให้เห็นแค่ซีนเดียวแล้วหายไปเลยคืออะไร อายเหรอ พี่เขาเขินอ๋ออะไรคือวนกลับมาที่เดิมอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรวะ crowbar crowbar ตรงนั้นมีเนื้อด้วย เดี๋ยวก่อน ไอ้หยาปอโอเค ข้างในต้องมีอะไรแน่ๆเลย วายปลากลัว ผมเป็นคนที่แบบเกลียดปลากลัวมากอ่ะ เพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมหัวร้อนได้อ่ะ โอ้เหลือเนื้อแค่ไม่กี่ชิ้นเองชิวๆแต่ตอนนี้คุณแจบอกว่าให้เราไปตรงนั้น ไปตรงนั้นโอ้ยตรงนั้นมีเนื้อ แย่ต้องมาตรงนี้แน่เลย สวัสดีอ้าว โอ้โหอยู่ในรู มาครับพี่น้องวายปลากัว โอ้ god โอ้ ฮึบ ฮึบโอ้ย ฮึบ ฮึบโอ้ย emotion of damage โอ้ หัวร้อน หัว ร้อน โอ้ยผ่านได้สักที อ๋ออุกาบระยัด แมปไหนที่เป็นปลากลัวนะอย่าเอาผมไปอยู่ตรงนั้น <laughs> เหมือนผมจะระเบิดอยู่ใกล้ๆนี่อุ้ย ไปแล้วมั้ง ไปยัง ไปแล้วยังนะ โอ้ยอยู่ไหนวะ กลัว กลัวแล้วไม่เป็นไรเพื่อนรักกูนอนได้กูนอนรอได้อ๋อที่ไหน ไปหรือยังดิฉันอยากออกไปจากที่นี่อุ้ย มันตาแดงใส่เฮ้ยบอกเราจะเล่นโทรศัพท์นานตาแดงเลยสมหน้า โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ไปด่านหลายๆด่านแล้วก็ได้ไดนาไมต์มาต้องเอาไประเบิดซะแล้วล่ะ แบบนี้ก็ว่างก็มาเล่นได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยจอยเพราะว่าผมเกลียดปลากลัวผมเดินวนมา10 นาทีแล้วแล้วเอามันต้องเอาไดนาไมต์ไประเบิดตรงไหนอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยโอเคไปกันเอาเนื้อที่12เอาเนื้อที่12กันเถอะโอ้ไม่น่ายากอ่ะเนี่ย แป๊บๆก็น่าจะกระโดดผ่านแล้วแน่อันเนี้ยอย่างเก่งฮึบ โอ้ยมันมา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสยองขวัญ
นี่ฉันจะต้องจมกับการตายที่ด่านปลากลัวอีกสักกี่รอบกันเชียวมา นี่คือรอบที่2และผมเชื่อว่าผมจะต้องทำได้แน่นอนฮึบเอ้าตายได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ฮึบ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้อย่าโกรธอย่าโกรธท่านผู้ชมผมไม่อยากไปตรงนั้นแล้วผมอยากไล่เจอผีมาดิซาดกูโอ้ยมันถีบผมใส่มาดิมันกลัวมากอ่ะโอ้มันจับผม กูไม่เล่นมากแล้ว